ง่วงนอนทั้งวันขับรถติดไฟแดง 30 วิก็หลับได้อันตรายมากๆนะครับโรคนี้ถ้าคุณกำลังเป็นอาการแบบนี้อยากให้คุณลองเช็คนะครับลองถามจากภรรยาของคุณหรือว่าสามีของคุณหรือว่าคนรอบตัวก็ได้ที่นอนอยู่กับคุณทั้งคืนนะครับว่าคุณมีภาวะนอนกรนหรือเปล่านอนนอนไปอยู่ๆเฮ้ยหยุดหายใจไปแป๊บหนึ่งแล้วก็คลอกขึ้นมาดังๆเพื่อที่จะเหมือนพยายามสูดอากาศหายใจเข้าไปถ้าคุณเป็นแบบนี้นะครับเขาเรียกว่าภาวะหยุดหายใจขณะนอนหลับหรือว่า OSA นะครับมันเกิดจากการที่เรากรนกรนไปกรนไปกรนไปเรื่อยๆนะครับลิ้นมันก็ตกลงไปนะครับมันเกิดจากการที่กล้ามเนื้อมันอ่อนแรงตอนหลับไงมันก็ตกลงไปแล้วมันไปอุดช่องทางเดินหายใจคุณก็จะหยุดหายใจไปแป๊บหนึ่งสมองคุณก็จะตื่นตัวแล้วสั่งการว่าเฮ้ยหายใจต่อพรึบมันก็จะตื่นขึ้นมาแล้วก็แบบพยายามเฮือกหายใจขึ้นมานะครับเพื่อให้มันหายใจต่อเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเป็นแบบนี้สมองคุณไม่ได้พักนะกลางคืนคุณไม่ได้หลับนะคุณแทบจะตื่นทั้งคืนเพราะฉะนั้นแล้วกลางวันเนี่ยคุณจะรู้สึกง่วงเหงาหาวนอนง่วงนอนทั้งวันไม่มีแรงไม่มีสมาธิทำงานอะไรก็เบลอๆแล้วก็ต้องนอนกลางวันนะครับถ้าเป็นแบบนี้คุณภาพชีวิตจะไม่ดีแล้วมันจะนำมาซึ่งโรคต่างๆไม่ว่าจะความจำเสื่อมสุขภาพไม่ดีเพราะจริงๆแล้วการนอนเป็นพื้นฐานที่สำคัญที่สุดของคนสุขภาพดีคุณต้องนอนให้มีคุณภาพก่อนถ้ามีปัญหานี้นะครับคุณต้องลองไปตรวจ sleep test ว่าคุณตื่นกี่ครั้งใน1คืนผมเคย test แล้วผมตื่น50ครั้งใน1ชั่วโมงเพราะฉะนั้นแล้วเยอะขนาดนี้เป็นยังไงไม่ได้นอนถูกไหมครับ นั่นแหละปัญหานะครับเลยทำให้รู้สึกว่าไม่มีสมาธิทำงานอะไรก็ success ยากเพราะฉะนั้นแล้ววิธีแก้นะครับคือคุณต้องใส่เครื่อง CPAP CPAP เนี่ยเป็นเครื่องที่สร้างแรงดันบวกป้องกันไม่ให้ลิ้นเราตกลงไปอุดช่องทางเดินหายใจมันจะดันลิ้นเราให้อยู่ใน position ที่อยู่ในช่องปากนะครับเพราะฉะนั้นแล้วทางเดินหายใจคุณก็จะ flow คุณสามารถที่จะหายใจได้ทั้งคืนได้อย่างแบบสมองคุณไม่ต้องมาตื่นเพื่อสั่งการให้หายใจทุกอย่างก็จะได้รับการหลับและพักผ่อนเป็นอย่างดีนะครับคุณภาพชีวิตดีตื่นมาก็จะสดชื่นไม่ต้องนอนกลางวันอีกเลยเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูดีกว่าว่า CPAP ใช้ยังไงแล้วใส่ยังไง